โอเคครับวันนี้ก็จะมาแนะนำเว็บโหลดเกม Android นะครับ ที่ผมคิดว่าน่าจะใช้ได้ดีอยู่นะครับ ก็ชื่อว่าเว็บ apkhdgame.com นะครับ มีเกมที่จะเลือกแค่นี้ <laughs> มี 5 เพจนะครับ ลองดูได้ นะฮะ ก็ สมมุติว่า ทุกเกมนะครับ เกือบทุกเกมจะมีแฮกเกอร์ให้ทุกเกมเลยนะครับดูฮะ Hill Climb Racing World 1.24.0 Mod APK โกงเงิน Offline Hack เกมใหม่ๆสังเกตดูดิจะมีเกือบทุกเกมเลยนะฮะ ถ้าใครอยากเล่นแบบปกติไม่อยากแฮกก็ Play Store นะครับ แนะนำ Play Store นะครับ เริ่มแบบไม่ต้องแฮกนะครับ นั่นคือ Play Store นะครับ ผมแนะนำ Play Store นะสมมติผมเอาเกม Hungry Shark นะครับ ก็กด แท็บมานะฮะจะเจออย่างเงี้ยนะครับ ก็ Hungry Shark Evolution World 3.3.0 Mod โกงเงิน ออฟไลน์เกมใหม่ๆ แฮกโกงอะไรได้บ้าง Infinity Coin Infinity Gem Invisible Away Go Rush Score Multi All Shark Unlockable Infinity Boost Unlock Portal Speed Multi 1 Hit Kill นะครับ นี่นะฮะ วิธีตั้งนะครับก็จะมีบอกให้อยู่แล้วนะครับ ถือถ้าใครดูแล้วไม่เข้าใจผมจะทำคลิปหน้ามา สอนติดตั้งแล้วกันนะฮะก็กดดาวน์โหลดตรงนี้มานะครับ ใช้งานนี้ก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ไปเลย นะครับเนี่ยกดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ นี่คือเนี่ยกดอีกรอบหนึ่งนะครับ กดสิวะ กดจนกว่ามันจะโหลดให้นะครับ นี่ฮะ Hungry Shark Evo 73 เมกนะครับเนี่ย ผมได้ทำการโหลดมาแล้วนะ อีกอันหนึ่งอ่ะนี่ฮะ นี่ไม่ได้แหลกนะ โปรแกรมอัดนี่มันแหลกเฉยๆนะครับ โปรแกรมอัดมันแหลก โปรแกรมมาที่แข่งอ่ะผมอัดแล้วแหลกมากเลย เพราะอะไรไม่รู้ นะสเปคคอมก็ งั้นๆนะครับไม่ค่อยแหลกมากเท่าไหร่ก็ นี่ฮะ Hungry Shark Evolution 2.8.0 Android นะฮะอันนี้ ทำไมมีสองตัวปะ นะฮะ ไม่ได้ลองแตกไฟดูนะเนี่ย แตกไฟแบบ อันนี้นะตัว Impact ไว้ช่างมันนะฮะ นี่ Ultimate Coin อันนี้ธรรมดา อ๋อ ไอ้นี่เว็บนี้ดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ผมโหลดมาจากเว็บ Android Game Zone BD นะครับ เป็นเว็บฝรั่งนะฮะ นี่เว็บนี้นะครับ มี2เว็บให้เลือก ผมจะทิ้งลิงก์เว็บไว้ใต้ description แล้วกันนะครับ อันนี้คือไม่มีแฮกนะครับ แล้วก็ลง ตัวตรง OBB นะครับ อันนี้คือ Ultimate Con แล้วก็ลงตัว OBB เหมือนกัน นะครับ ถ้าไม่ลงอันนี้ก็เล่นไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละนะครับ กับ Cat of Can นะครับ แฮก ก็ มันไม่มีอะไรมากก็โหลดมาก็เล่นได้นะ โอเค เครื่องผมเน็ตตอนนี้ช่วงนี้เน็ต เหมือนจะล่มนะครับ เน็ตเลยช้านิดหน่อย ระหว่างรอนะก็มีเกมให้ท่านเลือกมากมายนะครับ นี่เกม Angry Birds Season Fishing Mania แฟนการตกปลา Pixel Gun อันนี้ลงโปรแกรมใหม่ด้วยอาจจะแหลกนิดหน่อย Pixel People Dead Trigger ก็มีนะครับ นี่ แล้วเราจะเช็คยังไงว่ามันตรงเวอร์ชันจริง P Store ก็เอาง่ายๆนะครับ ถ้าคุณโหลดไปแฮกมานะครับ มันจะ เรียกไงดี มันจะอัปเดตไม่ได้นะครับ ถ้าจำไม่ผิด ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มันจะอัปเดตเป็นเวอร์ชันต่อไปไม่ได้ ถ้าอัปเดตแล้วแฮกจะหายหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ เราก็ต้องนั่งแฮกใหม่ หรือไม่ก็คอยโหลด ตามเวอร์ชันนั้นๆมานะครับ อย่าง นี่สมมติผมตัวอย่างเกม อะไรดี เอาเกม Dead Trigger แล้วกันนะครับ ก็พิมพ์ไปเลย Dead Trigger นี่นะครับ เข้าไป อันนี้ที่ผมติดตั้งแล้วก็คือ เคยติดตั้งแล้วนะครับ เวอร์ชันเดี๋ยวต้องดูเวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันอยู่ไหน นี่ ไหนวะ อยู่ไหนวะ โชว์กากแบบ มันไม่เหมือนในโทรศัพท์นะครับ ในงงนิดหน่อย มันไม่เหมือนในโทรศัพท์ โทรศัพท์ก็เลื่อนลงมากด ตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็มันจะเห็นเนี่ยไอ้คำว่าเวอร์ชันเนี่ย นะฮะ ก็เป็นว่าดูไม่เป็นนะครับ ก็เช็คในโทรศัพท์เอาแล้วกันนะฮะ แต่ละคนมีมือถือก็ต้องมีทุกคนนะไม่มีจะโหลดได้ไหมล่ะนะฮะ มันก็ แบบเล่นดูเรื่อยๆนะครับแต่ว่าก็จะได้เล่นแค่อย่างเดียวนะครับจะไม่สามารถอัปเดตได้นะ มากับ Pocket Edition ก็มีนะครับ Mod APK ของเงินอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับส่วนใหญ่จะเป็นระบบ ตั้งอัตโนมัติหรือเปล่าในชื่อเนี่ย รถทามิยานี่ก็รถแดนแน่รถเซนแถวไทยเรียกอย่างนี้นะ เอินทูดานี่ผมซื้อแล้วใน Play Store 32 บาทนะครับเล่นตันแล้วล่ะนะครับ นี่ Assassin's Creed Pirates นะครับในโทรศัพท์ก็มีนะฮะ จะเรียก Ultimate Health นะครับ Call of Many Zombie ก็มี นี่ฮะ Real Racing WWE Immortal Mods นี่ก็มีนะครับเนี่ย นี่อันนี้จะเป็นการอัปเดตรุ่นแรกนะครับ แล้วอันต่อไปก็อัปเดตอันต่อไปนะครับ แก๊งสตาร์ก็มีนะเนี่ย ก็มันคงไม่มีอะไรมากแล้วล่ะนะครับตอนนี้ ก็มาแนะนำให้รู้จักไว้นะครับให้รู้เว็บไว้ ส่วนมีอะไรก็ติดต่อมาที่ Facebook ผมได้นะครับนี่นะ นี่มีอะไรก็ติดต่อที่เฟซผมได้นะครับ โอเค นี่อันนี้เฟซพีซกะเพรานะ มีอะไรก็มา add เป็นเพื่อนได้นะครับ add แล้วอย่าด่านู่นด่านี่นะครับ add ได้เป็นเพื่อนได้นะครับ ก็สวัสดีคงไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมครับ